ปีใหม่นี้ไม่ต้องลำพัง ไปกันที่จังหวัดลำปางครับ มีชายอายุ 53 ปี พาเจ้าหน้าที่วุ่นกันใหญ่ จู่ๆวิ่งหน้าตั้งบอกช่วยด้วย พี่ชายตัวเองอายุ 70 ปี มุดท่อระบายน้ำไปนอนหมดสติอยู่ใต้ดิน มุดเข้าไปได้อย่างไร พางงกันหมด
พี่ชายผม
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกลางถนนเลยครับ ผ่านไปเรื่อยๆอ่ะ
กู้ภัยไม่รอช้า ขนอุปกรณ์มุดท่อช่วยกันหา ส่องกันจนเหงื่อท่วม ผ่านไป 50 นาที หาจนทั่วท่อ เจอแต่ความว่างเปล่า ท่อระทมพากู้ภัยระทวย
ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย
เราแน่ใจนะว่ามีคนอยู่ข้างในนะ
ครับผมน่าจะ70แล้วล่ะ
อายุเยอะสิบ
พี่ชาย ผมก็53แล้ว พี่ชายคนที่4
เขาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่หรอก
ครับ
โธ่สุดท้ายโดนแกงหม้อใหญ่ ค้นประวัติพบเป็นชายเร่ร่อนชอบแจ้งเท็จกรรมหลอกให้พี่กู้ภัยมุดเป็นหนูท่อเลย รอบหน้าถ้าพี่เหงาลองมุดเองดูบ้าง เพื่อจะได้ไปโผล่ที่โรงพักแทน สภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ